สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์ล่าสุดเพจของลีกอเมริกานะครับ ทั้งใน ไอ จี และ Facebook ก็ได้ลงภาพรวมผู้เล่นที่ทำแต้มสูงสุด สิบ อันดับแรก แน่นอนนะครับว่าเจเจของเราก็ติดด้วย โดยเจเจตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบ นะครับ ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจเลย ดูจากการเล่นของเจเจตลอดทั้ง สี่ week ที่ผ่านมานะครับ ก็ได้โชว์ skill การเซตปังๆ การใช้ความฉลาดปังๆก็มีนะครับ และอีก skill ที่ทำได้เยี่ยม ก็คือการรับการขุดบอล บอกเลยนะครับว่าอายุ สามสิบหก ไม่ใช่อุปสรรคเลยนะครับ ยังคงมี skill ความเหนียวและความคล่องตัวอยู่เสมอ เจเจรักษาตัวเองได้ดีมาก ก็ต้องรอติดตามกันต่อนะครับ วันที่ สิบห้า นี้ใน week สุดท้าย ได้กลับมาเล่นกับเพื่อนรักเดลาคูดนะครับ เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร